สวัสดีค่ะ พบกับรายการขั้นกูคู่กัน Forever อีกแล้วนะคะ ทุกคนคือวันนี้ คือด้วยความที่คิดถึงไบร์ทวินอะนะคะ ทุกคน คิดถึงไบร์ทวิน คิดถึง moment สาววัดไทยนะทุกคนก็เลยมุกจะพาทุกคนเนี่ยมาย้อนดู คลิป รายการอาร์มแชร์นะคะ ที่ไบร์ทวินเนี่ยไปเป็น ไปเป็นแขกรับเชิญนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ
คนเนี่ยจะต้องมาแข่งขันกันครับ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องการแข่งขันเนี่ย ยังไงมันเป็นยังไงฮะ
ดู ดู
มันเป็นยังไง
สมัยนั้นนะสมัยนั้นว่า
ไม่มีอะไรครับจะบอกว่าพี่เนี่ยเป็นคนแบบเออชอบแข่งขันมากแล้วคิดว่าไม่เป็นสองรองใครแน่ๆแต่ว่า
ดูไบร์ทวินตอนนั้น
อาจจะต้องออมมือให้นิดนึงเพราะถือว่าเป็นน้องใหม่ พี่อาร์ม ดีเลย ทั้งสองคนพร้อมที่จะทำกิจกรรมกับพี่หรือยังวันนี้
เกือบพร้อมแล้วครับ แต่ผมต้องขอไปล้างหน้าด้วย Idolo Bright Side Cleansing Gel ว่าเจล้ล้างหน้าตัวนี้เนี่ยนะคืออ่อนโยนต่อผิวมากๆครับที่สำคัญเนี่ยสามารถล้างสิ่งสกปรกที่ตกค้างบนใบหน้าของเราได้อย่าง
โอ ย ตอนนั้นน้องไบร์ทชอบใส่หมวกนะทุกคนเออวินน่ารัก
อ่อนโยนต่อผิวอย่างเดียวหรือเปล่า อ่อนโยนต่อกันอื่นด้วยไหมจ๊ะ
ต่อผิวมือนะครับ
อ่อนต่อผิวมืออ่าถ้าผมอ่อนโยนต่อผิวหน้าไม่อ่อนโยนต่อผิวมือไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ย
คือทุกคนวินไม่น่าจะไหวอะวันนั้นอะวันนั้นที่ไปออกรายการนี้วินไม่น่าจะไหวอะดูหน้าน้องวิน
ผมขอตัวไปงีบก่อนครับ
อ๋อขอตัวไปงีบก่อนครับ
ขอตัวไปล้างหน้าก่อนครับเจอกัน
โอเคครับ
นะ
ครับ ทำไมเด็กสมัยนี้มันดูแลตัวเองกันดีจัง
ไอ้ยะ โอ้ยอ่อนไบร์ทหล่อมาก ตอนนั้นคอเกลี้ยงมาก ตอนนั้นแบบ ตอนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะมากทุกคน ตอนนี้ยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่ อืมตาล้างหน้า โอ้โห หน้าขาวไบรท์ โอ้โอ้โอ้
พี่อาร์มครับระหว่างรอพี่ไบร์ทเนี่ย แล้วเราต้องออกไปทำกิจกรรมกันใช่ไหมครับ ผมขอเตรียมตัวด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม
ด้วย อี โดโลวินสกิน
ค่ายโค้งเก่ง ได้ผีมามาร์ก
วินก็ขอทา อีโดโลวินสกิน body lotion ตัวนี้
โอ้ยทาท่าโอ้ย
โลชั่นตัวนี้เนี่ยเป็นเนื้อเซรั่มทาแล้วซึมซับเร็ว
ทาท่า
นะครับเวลาทาเนี่ยก็จะ เลยนะครับและเป็นสารสกัดจากพืชออร์แกนิกที่สำคัญนะครับ
เนี่ย นี่แหละ ชอบแบบนี้แหละ ชอบวินตรงนี้แหละ ชอบตรงนี้แหละ วินเมดาวินอ่ะ
ความชุ่มชื่นนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้ยโอ ใครก็ทำไม่ได้เหมือนวินเมตาวินอ่ะ โอ้ยตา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  อะไรอ่ะ
พี่ยอมเป็นอะไรครับ
ซึมเร็วจริงด้วย คนละซึมนี่ซึมซับ อ๋อโอเคหลังทาเสร็จแล้วเนี่ยแล้วโอ้ไปทำกิจกรรมกันครับพี่อาร์ม
น้องวินทำไมน่ารักจังอ่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
เออรอนี่เออ
เราไม่ได้ซึมแป๊บเดียวแล้วนะซึมยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่ะโอเคครับตอนนี้นะฮะหนุ่มคนนึงก็ล้างหน้าหนุ่มคนนึงก็ทาครีม
เออ
ไม่รู้จะทำอะไรเลยครับเอาเป็นว่าไม่ทำแล้วดีกว่าครับไปทำกิจกรรมเลยดีกว่าครับไปครับ
น่ารัก
ครับผมตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงท่าเรือวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนวินจะเอ็กท่าทำไม จะเอ็กหล่อทำไมเนี่ยลูกสาวเนี่ยเออเอา
บางจากแล้วนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะข้ามไปเกาะเกร็ดนะครับอ่ะที่มาส่งน้องๆเสร็จแล้วเชิญครับขึ้นเรือขึ้นเรือ
เราลงก่อนเลยคนแรก
เราไปด้วยกันได้
ไปด้วยกัน
ไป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 ครับไปเกาะเกร็ด
กล้องฟิล์มเขาแหละกล้องฟิล์มเขาแหละ
อ่ะครับผมตอนนี้
เนี่ย
มาถึงแล้วนะครับผมโรงงานทอผ้าเฮ้ยไม่ใช่นะครับผมจริงๆอันนี้มันเป็นโรงงานพลาสติกนั่นเอง
พี่ยาม เออ
ไม่เอา
เป็นโรงงานเครื่องปั้นดินเผา
ปั้นหม้อไหม อ๋อโรงงานก็ไม่เป็นเผา
ใช่ครับของป้าตุ่มนั่นเองครับ
อ่า คือผมมาเคยเคยหายตัวแล้วแล้วไปปั้นดินเผาแต่ตอนนั้นไปปั้น
ที่นี่เหรอ
อืม
ไม่ไม่นั้นปั้นแบบปั้นโอ่งในราชบุรี
อ๋อ
อืมเคยปั้นแต่ว่า
อุ้ยปั้นของใหญ่ด้วย
แข่งแข่งปั้นโอ่งเลยโอ่งแบบแข่งแข่งปั้นแบบอันใหญ่ๆเลยครับ
เป็นโอ่งมังกรหรือเป็นโอ่งอะไร
เออเป็นโอ่งโอ่งดิน
คิดไม่ทันจะส่งมาแล้ว
เรียกได้ว่าวันนี้การแข่งเกมเนี่ยผมก็เรียกว่ามีประสบการณ์ของคนอื่น
ถือว่าชิวๆอ่าคนนี้เคยปั้นอะไรไหมเคยปั้นอะไรไหม
จริงๆผมก็เคยปั้นมาเหมือนกัน
ปั้นอะไรครับผมไม่รอแล้ว รอเลย
ปั้นน้ำเป็นตัว
เอ๊
เอา
<laughs>
เอาจริงๆเราเราเคยแบบว่า
ดู
เคยครับตอนเด็กๆอ่ะ
ทุกคนเอาจริงๆดูไบร์ทวินนะมันผ่อนคลายนะ มันผ่อนคลายจริงๆนะ
คือผมก็มันจะมีเป็นเป็นชมรม
ครับ
ชมรมปั้นแต่ว่าไม่เคยปั้น
ปั้นดินเผา
ปั้นดินน้ำมัน
อ่า
ครับผ ม
ตอนตอนเด็กๆปั้นดินน้ำมันเราปั้นเป็นตัวอะไรครับ
ไบ ไบ
อุ้ยปั้นหนอนเหรอ
ไบทำหน้า
ปั้นง่ายปั้นง่ายมันจะแค่แบบ แล้วก็แบบขีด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 
อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับคนนึงเนี่ยเขาเคยปั้นโอ่งมาแล้วนะจากราชบุรีนะครับผมอีกคนนึงก็ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปตัวหนอนมาแล้วนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่านะครับแล้วไปดูว่านักปั้นตัวจริงเนี่ยเขาจะปั้นออกมาสวยขนาดไหนนะครับไปดู
แค่นี้ผมปั้นง่าย
เออ
เลยครับ
เออโอมเขาก็สวยนะ
เฮ้ยอย่าเมาลับหลังได้ป่ะไม่ชอบ เบื่อว่ะดินเผา
เอ้ยโอ้ยอึ้ง
ครับผมตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กับคุณครูที่จะมาสอนเราปั้นดินเผาในวันนี้แล้วครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีครับพี่อุ้ยใช่ไหมครับ
ดูไว้แต่งตัวดิ
อุ้ยตกใจเลย พี่อุ้ย
เฮ้ยเกือบรับไม่ทัน
น้องสองคนผิดหวังเป็นตัวผมมาก ครับ
ค่ะ
แล้วงานที่เราจะเริ่มต้นแบบว่าปั้นแบบเอาแบบง่ายๆเนี่ยเราต้องเริ่มจากอะไรก่อนนะครับ
ได้ได้ ก็เริ่มจากการจับดินก่อนละกัน เดี๋ยวก็จะมีคุณครูคอยสอนให้ว่าเราจับดินยังไงอย่างเงี้ย
เออจับดินยังไง
ถ้าเราจับดินนิ่งและมือเรานิ่งมันก็สามารถทำ
วิน เป็นไรลูก
ตามใจที่เราต้องการได้นะคะ
อ๋อดีไซน์เองเลยแต่วันนี้พวกเราสามคนจะมาแข่งกันแล้วนะครับ
อ๋อได้
ปั้นดินเผานะครับเป็นสไตล์ของตัวเองคุณจะปั้นออกมาเป็นแบบไหนก็ได้แต่ว่า
แต่ว่า
ต้องถูกใจกรรมการของเรา
เออ
กรรมการของเราจะเป็นคนคนเดียวที่จะตัดสินชะตาชีวิตว่าใครจะได้ไปต่อและใครจะเป็นผู้ที่ตกรอบนะและคนที่ทำได้ดีที่สุดถูกใจกรรมการนะครับผมคนนั้นจะไม่ได้อะไรแต่ว่าจะไม่ถูกทำโทษ คนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดนะจะถูกทำโทษซึ่งบทลงโทษของเรายังไม่บอกเราดูเองพร้อมไหมครับมีเวลาห้านาทีนะครับพร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมครับ
เอาครับ
เออเอาไปเอา
แค่ดูวิธีการเริ่มก็รู้แล้วว่าใครโปรไม่โปร
ดูใบดูใบ ใบ ใบมีแอบ
น้องอ่ะ พวกน้อง
เหลือบมองวิน
มันไม่ทำแบบว่า step พื้นฐานให้ดีก่อนน้องจะต่อมือ
เอ้น้องวินดูแบบ
แป๊บเดียวเดี๋ยวดูดูแต่
วินน่าจะดู เอ้ยเอ้ย
เออ กำลังให้มันอยู่นิ่งอยู่ครับตอนนี้ มันดื้อมันดื้อ
หนึ่งนาทีผ่านไปครับ
เขารีบแบบพวกเขารีบแบบผมอยากจะทำแบบ basic ให้มันสวยก่อน
ขอหัวเราะแบบสะใจผ่อนคลายดูใบวิน
เพิ่งผ่านไปสองนาทีเอง เดี๋ยวค่อยทำดีกว่า เราเหลือ
เอ้ยน้องไบร์ทน้องไบร์ท
เหลืออีกหนึ่งนาทีทุกคนต้องรีบปั้นให้เร็วที่สุดครับ
นั่นแหละวินชอบทำหน้าแบบนั้นแหละ
ยังไม่ขอสิบนาทีนี่ไงน้องเสียน้องเจ๊งนะเอาใหม่เอาใหม่
พี่ไบร์ทดูตั้งใจแหละพี่ไบร์ทก็แข่งตัวแล้วไง
สี่สิบวิสุดท้ายครับ
แหมตอนแรกก็ทรงดีๆเนี่ยมันจะมาตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะแบบนี้เขาเรียกว่าบานปลาย
บานปลาย พี่ไบร์ททำอะไรลูก
นี่นะครับว่าเด็กๆอยากให้แต่ละคน
เออมา
present นะฮะผลงานของตัวเองก่อนพี่วินเลยคนแรก
ครับผม อาจารย์ครับของผมเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับคือผมเนี่ยตั้งใจจะปั้นเป็นแบบรูปโลก
อืม
อ่า แต่ทีเนี้ยถ้าเป็นโลกอย่างเงี้ย มันจะตักกินยาก
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยผ่าครึ่งโลก
ค่ะ
อ่า โลกของมึงบิดเบี้ยวขนาดนั้นเลย
ก็เป็นแนวความคิดแปลกอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดไม่บอกนี่ก็จะดู
ไบร์ททำหน้า
ไม่รู้
ไม่รู้เป็นแต่พอฟังจากคำอธิบายแล้วก็ค่อยๆนึกไปเออก็ก็จริงก็จริงเนาะอ่ะอ่ะคนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป
อ่ะพี่ไบร์ท
จ้ะ
ครับผมผลงานของผมจริงๆมันออกในมันเป็นรูปแบบของผลงานปลายเปิด
ของพี่ไป
เอ้ย
ต้องถามต้องถามผู้ชมก่อนว่า คุณคิดเห็นยังไงกับมันแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่
ถามพี่เนาะ
ครับผมใช่เป็นโครงการปลายเปิด
ได้อ่ะ
วชิรวิทย์แกลเลอรี่นะครับ
อ่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าแบบเนี้ยบางทีเขาไม่ได้ปั้นบนแป้นเขาจะปั้นเป็นงานมือต่างหากก็ก็ดีนะ
ปั้นมือ ปั้น
แอปแตก
ใช่เป็น abstract นะครับตั้งที่มุมไหนของบ้านอะไรเงี้ยบางทีเรามองเราก็ได้คุณคิดบางที
เฮ้ย
บางทีคุณมองอย่างเงี้ยคุณจบเลยนะมันคือไห
คุณคิดว่าคิดว่าคิดว่า
มองงั้นคือโลก
ทำอะไร
แต่อันเนี้ยคุณมองทั้งปีคุณก็ไม่เบื่อเพราะคุณไม่รู้ว่าคืออะไร นี่อันนี้คืออันนี้คือศิลปะในแบบของผม
โอ้
อ่า
มึงชนะไปเลยก็ได้ได้อยู่ชนะไปเลย
ถือว่า ถือว่า present ดีนะ
ครับ
และเดี๋ยวมาดูของน้องอาร์ม
ครับ
น้องอาร์ม
อันนี้เป็นถ้วยใส่มัทฉะ green tea latte นะครับผมใส่แครอทสองออนแล้วก็ใส่นมแบบว่า low fat ผมอยากทำให้เป็นสไตล์มินิมอลแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบว่าตัดสินกันด้วยแบบ
ของอาร์มสวยนะ
รูปภายนอกของแต่ละคนแล้วออกมาปุ๊บผมของผมขายดูขายได้ไหมครับ
ก็พอได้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 
เออ
นะ
อ่ะแล้วของผมอะครับ
เอาได้ได้ได้เป็นโรคผ่าครึ่งได้เหมือนกัน
ได้ครับพี่อุ้ยครับตอนนี้เอ่อพี่อุ้ยอย่าเพิ่งบอกนะครับแต่ว่ามีผู้ชนะในใจหรือยังครับ
จ้ะ ก็มีและที่ดูอยู่มีมีและมีและอาจจะถูกใจใครบ้างอาจจะผิดหวังใครบ้างเนาะ
ไม่อยาก ไม่อยากรู้
อ๋อ
ไม่อยากรู้ผู้ชนะเลยกลัวแพ้อย่างเดียว
เอาล่ะครับพี่มุ้ยครับวันนี้นะฮะคนที่แพ้จะมีคนเดียวเท่านั้นนะครับถึงเวลาแล้วครับเจ้าแห่งการปั้นดินเผา
อ่ะ
คือใครครับ
เออ น้องวิน
อุ้ยชอบนี้
ทำไมชอบของไบร์ท
บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงชอบนะจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งจากเห็นจากความตั้งใจตั้งใจทำเนี่ยมากเลยที่แบบทุกคนตั้งใจทำหมดแหละทุกคนนะตั้งใจทำแต่ของน้องเนี่ยโอ้โหประดิษฐ์ประดอยและแถมมีมือคอยกดลงไปอีกตอนท้ายซึ่งเหมือนเหมือนกับว่าพอเสร็จออกมาแล้วเนี่ย
เออ อืม อืม
ผลงานจากบานๆมันหุบลงมันก็คือมันเสียไปนิดหน่อยแต่ก็ยังสามารถที่ประคองยังมั่นใจว่าของเราโอเคแต่พี่ว่ามันใช้ได้นะ
ยังมั่นใจ
อ่าอันนี้ก็เป็นแนวร่วมสมัยถ้าเด็ก art art ติดติดศิลป์ศิลป์เขาก็จะทำกันแบบลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือความมั่นใจของตัวเองพี่อุ้ยให้ไปแล้วกัน
โอเค
โอ้ได้ไบร์ทครับ
ดีใจด้วยนะ พี่อุ้ยครับ คนแพ้มันมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับ
อ่า เอาเป็นลำดับต่อไปแล้วกันนะที่สอง
วินแพ้แน่เลย
ที่สองนะ เอาเป็นว่ามีในใจแล้วแหละ
ได้พี่อาร์มแหละ
เอาเป็นพี่อาร์มค่ะ
อืมว่าแล้ว โอ้ยน้องวินน้องวิน
ผู้แพ้คือวินเมทวินครับ
ขอย้อนอีกรอบทุกคน คนแพ้คือใครนะ
เอาเป็นพี่อาร์มค่ะ
สรุปว่าวันนี้ผู้แพ้คือวินเมทวินครับ
อ๋อวินเมทาวินนึกว่าน้องวิน
เสียใจด้วยนะ
ทุกคนทำสวยหมดเลย
เนี่ยวินดาวินวินเมดาวินเป็นแบบนี้มันน่ารักกว่านี้
ขอบคุณครับค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องอาร์มแล้วก็ทีมงานเช่นกัน
ขอบคุณครับ และผู้ที่ต้องโดนลงโทษนะครับในอาร์มลิมปิกวันนี้ก็คือ
มันน่ารักกว่านี้ จะเสียงดังทำไมพี่ใบ
อ่ะการแข่งขันนะครับก็ต้องมีการทำโทษเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดานะครับผม วินไม่ต้องเศร้าก็ได้ วิน ไม่ขนาดนั้นเลยโอ้ย มามาเลยพี่มาเลย และบทลงโทษของเราในวันนี้ก็คือ
น่ารักเนี่ยน้องวินเนี่ย
ทาแป้งเพ้นหน้านั่นเองครับโอ้ยแห้งแล้วเหมือนกันเนี่ย
ยังไงอ่ะยังไงอ่ะยังไงอ่ะ
ก็คือเอาแป้งเนี่ยมาเพ้นหน้า แต่ว่าพี่จะให้สิทธิ์นั้น กับไบร์ทเพราะไบร์ทเป็นผู้ชนะในแคมเปญนี้
ได้เลยครับ
ไม่จริงๆพี่อาร์มเพ้นให้ผมเลยได้ไม่ต้องไปถึงมือพี่ไบร์ทหรอกเอาจริงๆคือพี่ไบร์ทเนี่ย
ไม่ เขาน่าจะอ่อนโยนกับคุณมากกว่าผมนะ
อืมไม่จริงๆไม่แค่ไม่แค่ไม่แค่เบาเบา
เออ
paint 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 paint
เออ
เล
เฮ้ยจริงจัง
เลดานังก่อน ทำไมต้องเอาไปจับที่ปากรักน้อง รักน้อง
นะครับสงกรานต์ห้ามทำนะครับเพราะเขารณรงค์ห้ามใช้แป้งแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่สงกรานต์ทำได้
รักน้อง เอ้ย
เฮ้ยเป็น abstract วันนี้องค์ศิลป์มันลงองค์ศิลป์มันลง
ไม่ได้อยากเช็ดหรอกอยากอ้อน
อยากก่อน
พอยังครับ ตามความรู้สึกผู้แพ้เป็นไงบ้างครับ
ยังจะถาม
เดี๋ยว ขอย้อนขอ อยากเสพ moment แบบนี้อ่ะทุกคน นานแล้วไม่ได้เสพ moment แบบนี้
ไม่ต้องไปถึงมือพี่ไบร์ทหรอก
อยากเสพ moment ไบวิน
นะครับสงกรานต์ห้ามทำนะครับเพราะเขารณรงค์ห้ามใช้แป้งแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่สงกรานต์ทำได้
จับหน้ากันจับหน้ากัน เออเออ
วันนี้องค์ศิลป์มันลงองค์ศิลป์มันลง
เอย
ไม่ได้อยากเช็ดหรอกอยากอ้อน
เออ
พอยังครับ ตามความรู้สึกผู้แพ้เป็นไงบ้างครับ
ยังจะถามอีกเหรอพี่ โอ้โห บอกแล้วให้พี่ป้ายผมดีกว่า
ไม่ชอบเหรอ ก็คิดว่าคนนั้น
ดูสายตาไบร์ททุกคน
อ่อนโยนไหมล่ะ
ป้ายอย่างนุ่มนวล
หน้าผมสิ
ครับผมนะผู้ชนะก็ดูจากสีหน้าตอนนี้ก็น่าจะพึงพอใจกับชนะของตัวเองประมาณหนึ่งนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือยังไงดีพวกเราไปล้างเนื้อล้างตัวล้างหน้ากันไหม
สายตาไบร์ทเมื่อกี้ ขอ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 สายขอสายตาไบร์ทอีกทีนึง
โยนไหมล่ะ
ป้ายอย่างนุ่มนวล
หน้าผมสิ
ครับผมนะผู้ชนะก็
อื ม
ดูจากสีหน้าตอนนี้ก็น่าจะพึงพอใจกับชนะของตัวเองประมาณหนึ่งนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือยังไงดีพวกเราไปล้างเนื้อล้างตัวล้างหน้ากันไหมนี่เลยหน้าหมดเลย
ได้ จริงๆที่พี่กล้าแกล้งวันนี้เพราะว่าพี่เตรียมนี่มาให้ไง
อ้ายใครโก้งไงล่ะ
นี่ เนื้อโลบไร้สาย cleansing gel มาเป็นล้างหน้า ไม่ได้สักแต่จะแกล้งเราก็ช่วยด้วย
ก็สะอาดหมดจดเลยอะดิพี่
อ่าหมดจดเออ
อืม
ไม่เหลือแป้งติดค้าง
งั้นเติมแป้งเข้ามาอีกเลยดีกว่า
อะยังไงผมไปล้างหน้า
อ่ะ ได้ให้น้องวินไปล้างหน้าให้มันกลับมาหล่อเหมือนเดิมก่อน
ได้ครับ โอเคครับ
โอเคไปล้างหน้ากัน สวัสดีครับอ่าโอเคครับ ตอนนี้น้องผมก็หล่อเหมือนเดิมนะฮะ ล้างหน้าเสร็จแล้วไอ้โฟมล้างหน้าอยู่ไหนขอกลับบ้านได้ไหม
ไม่ได้พี่พี่
อ่ะทำไมอ่ะ
จะมาขอกันอย่างนี้ได้ไงอุดหนุนผมอุดหนุนวินไม่ได้เหรอ
อ๋อได้ครับ
โอ้ถ้าพี่ยานอยากรู้ว่าซื้อที่ไหนนะครับ ก็สามารถซื้อได้ตาม ตรงนี้เลยครับ หรือจริงๆ ถ้าไม่สะดวกเนี่ยไอ้ที่เราทำงานชั้น
หล่อจริงๆ
สามสิบ ก็มีขายนะคือถ้าคนจะอยากซื้ออีโดโลเนี่ยก็เข้ามาที่ชั้น สามสิบ ที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม ได้เลย
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม ขายทุกอย่าง
สนุกสนานมากๆต้องขอบคุณน้องสองคนด้วย
พี่ยามากครับ